One Piece Live Action Original Series จาก Netflix จะดีสมกับการรอคอยไหม ไปฟังกันครับ ก่อนที่จะรับฟังเราบ่น ฝากกระทืบไลค์ ต่อย Subscribe และทุบกระดิ่งให้แตกไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าต้องเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่หลายๆคนเนี่ย เฝ้าตารอคอยมากที่สุดในปีนี้อย่างแน่นอนครับ เนื่องจากมันเป็นซีรีส์ที่แบบหลายๆคนแม่งตราหน้าไว้ว่า มึงทำไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยวันพีซแม่งการ์ตูนจ๋า เออทำยังไงออกมาแม่งก็แบบดูไม่สมจริง ดูแบบแม่งแม่งมึงทำออกมาแม่งดูตลกแน่นอน ผมอยากจะบอกกับคนคนนั้นครับว่า วันนี้เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่า One Piece เวอร์ชันคนแสดงเรื่องนี้ แม่งสามารถลบคำครหาของพวก hater พวกนั้นได้อย่างหมดจดเลยครับ จริงๆเนี่ย มันก็เริ่มมีเขาแบบเออมันน่าจะออกมาดีงามนิดนึงอะนะ ตรงที่ไอตัวเออ Netflix เนี่ยเขาได้ปล่อยแบบพวก teaser ปล่อยพวกแบบเออพวก cast นักแสดงออกมาให้เราแบบเชยชมกันก่อนที่เราจะได้เออดูและแบบโหมโรงให้เราแบบเอออยากดูขึ้นเรื่อยๆเลยแบบเนี้ยซึ่งส่วนมากแฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเออออกมาให้ความคิดเห็นในเชิงบวกนะ อาจจะมีแบบติดนิดๆหน่อยๆเรื่องพวก detail อะไรพวกเนี้ยซึ่งสำหรับผมผมช่างแม่งหมดเลยเว้ยไอ้พวกแบบเออ detail ยิบๆย่อยๆเนี่ยอย่างเช่นแบบเออพวกตัวละครวันพีที่จะต้องมีส่วนสูงเยอะๆแบบสูงสองร้อยเซน up อะไรพวกเนี้ยหรือจะเป็นแบบไอ้พวกซันจิที่แบบเออมีขนขนตาแบบม้วนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคิ้วคิ้วม้วนๆซึ่งผมก็แบบเออพวกมึงเอากันเลยพวกมึงลง detail กันมาเลยกูขอให้แบบแค่มึงเล่าเรื่องออกมาดีๆกับแบบมึงการแสดงดีๆอ่ะแค่เนี้ยผมพอใจแล้วจริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมแค่อยากจะออกมาตอกย้ำครับว่าเฮ้ยพวกคุณไปดูเหอะแม่งไม่เสียหายหรอกเว้ยกับไอ้วันพีซเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคนเขาอยากจะทำออกมาตั้งนานนะไอ้ไอ้วันพีซเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยแต่พวกคุณลองคิดดูครับว่าเอ้ยทำไมจู่ๆอาจารย์โอดะเขาถึงเออเซ็นอนุมัติว่าเออมึงสร้างได้เลยเว้ยวันพีซแน่นอนครับตัวอาจารย์โอดะเนี่ยเขาจะต้องมั่นใจก่อนครับว่าเฮ้ยมึงทำออกมาแม่งจะต้องออกมาดีไม่ว่าจะเป็นแบบขั้นตอนการเลือกนักแสดงหรือแบบเรื่องกำกับเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเออตัวอาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนลงมาดูเองเลยซึ่งหลังจากที่ผมได้ดู One Piece เวอร์ชันคนแสดงเรื่องนี้แล้วนะผมต้องบอกเลยครับว่าเฮ้ยหลายๆอย่างแม่งดูดีว่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานภาพที่แม่งออกมาดูดีสัสๆแบบเห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจแน่นอนอ่ะและยิ่งถ้าคุณเป็นแฟน One Piece เนี่ยพวกคุณจะต้องแบบโอ้โหอาจจะต้องมีแบบถึงขั้นแบบโอ้โหไอ้ที่นี่มันฉากในตำนานอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ซี จี แบบพวกนกพวกหอยทากสื่อสารหมัดยางยืดหรือจะเป็นแม้แต่พวกเจ้าสมุทรอะไรแบบนี้นะซึ่งมันทำออกมาได้แบบอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมากครับ หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ย มึงอวยหรือเปล่าวะ มึงชมอย่างเดียวเลย เออ ทุกอย่างมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออ ไม่มีข้อเสียอะไรเลย ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยครับว่า ไอซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย แม่งดัดแปลงออกมาจากมังงะได้แบบ โอ้โห โอเคเลย ซึ่งถ้าใครเป็นแฟน One Piece เนี่ย แม่งไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ดูอ่ะ เอางี้ดีกว่า ผมจะพูดอย่างนี้ครับว่า มึงมีเหตุผลอะไรที่มึงจะไม่ดูวะ เออ นึกภาพครับ ซีรีส์ One Piece Live Action ซีรีส์นี้เนี่ย มันมีทุนสร้างต่อหนึ่งตอน เฉลี่ยตกอยู่ตอนละประมาณ สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ แม่งเยอะกว่าซีรีส์ระดับแบบ โอ้โห big big อย่าง Game of Thrones แล้วอะครับ เออ แค่นี้แม่งก็คุ้มแล้ว ในแง่ของสเกลของหนัง ในแง่แบบเออ extra ในแง่ถึงแบบสิ่งปลูกสร้างในหนังที่เขาทำออกมาเนี่ย โอ้โห โคตรคุ้ม ส่วนใครที่ไม่เคยอ่าน One Piece มาเลยเออแบบไม่เคยแบบ ได้ยินแม่งหลุดเข้ามาใน cerebellum ของคุณเลยเนี่ย ถ้าคุณถามว่าถ้าคุณดูซีรีส์เรื่องนี้คุณจะเข้าใจไหม ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเข้าใจ แต่จะมีความเอ๊ะนิดนึงครับ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณดูไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็คงจะ get เองว่าเออ มันก็เป็นหนังโจรสลัดเวอร์ๆเรื่องหนึ่งอะครับว่าในที่นี้ก็คือ ไอ้ที่นี่มันโลกห่าอะไรวะแม่งมีแบบผลไม้ปีศาจหรือแม่งแบบแม่งมีโทรศัพท์เป็นหอยทากอะไรแบบเนี้ย เออ มีเจ้าสมุทรในทะเลแล้วโห คือแม่งดูแบบแฟนตาซีมาก แต่ด้วยบริบทแล้วก็การเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจครับว่า เออ นี่ก็คือโลกแฟนตาซีโลกหนึ่ง อันนี้เพื่อความเป็นธรรมนะ ถ้าถามว่า One Piece Live Action เนี่ย เป็นหนังที่ดีหรือเปล่า ผมอยากจะให้วัดทุกเรื่องเลยครับว่า เออ ทุกซีรีส์ว่าตอนที่หนึ่งเนี่ย มันสามารถที่ทำให้เราอยากจะดูตอนที่ สอง ต่อทันทีเลยไหม ซึ่งสำหรับผมนะ ถ้าคุณไม่รู้จัก One Piece มาก่อนเลยเนี่ย ผมว่าเฉยๆนะ เออ ดูตอนที่หนึ่งจบแล้ว ตอนที่ สอง ก็ เออ ผมดูต่อตอนไหนก็ได้วะ ไม่ก็คือหนังโจรสลัดแฟนตาซีประจนภัยเรื่องเรื่องนึง ก็สรุปครับสำหรับแฟน One Piece มึงไปดู ส่วนคนที่ไม่รู้จักมาก่อนเลย อาจจะแบบต่อติดช้านิดนึง จนกว่าหนังมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้น หรือแบบทำให้เรารู้สึกผูกพันไปกับตัวละครระหว่างที่เราดูได้นะ ก็ก่อนผมไปผมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดูมาบ่นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันต่อที่ TikTok ดูมาบ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดูมาบ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Hey, we're the cast of One Piece, and we're here at the Netflix Tudum event in Brazil.
Jump Fest time, ladies and gentlemen!
You to see One Piece coming soon to Netflix.
Reminding everyone from the get-go that Zoro has the biggest chest in all of One Piece. Chest, chest, chest.
I'll take that as a compliment. <laughs> Thank you.
Who are the seven warlords of the sea? So I know a few. Mihawk,
mm-hmm.
uh, Crocodile. Well,
mm-hmm.
uh, that's right.
Crocodile,
Crocodile, Jinbei, uh,
Gecko Moria,
Gecko Moria, Boa Hancock,
mm-hmm.
Bartolomeo Kuma. Maybe you guys can answer what's the seven.
Doflamingo.
I, I cannot remember. Oh?
Doflamingo.
Yeah. Oh!
How does the ship travel underwater?
So they do something called coating on the Thousand Sunny so that it can go underwater. So, so that, that it can go underwater. The little bubbling.
Whoa. Can the Going Merry fly? Who is the creator of One Piece?
Oh, I,
oh I don't know.
gosh.
Oh no.
Man, it was like...
no, yeah, yeah, let's not, let's...
Don't even do it.
Sorry, Oda Sensei.
Sorry, Oda
We love you, Oda Sensei.
We love you, Oda Sensei.
Were you guys a fan of One Piece before? Did you become fans working on the show?
Always was. I'm Japanese. Why would you ask me that question?
Why is One Piece so popular? It's like saying, why is the Bible so popular?
Oh my God! Next!
And he throws
wow.
the card down as he says
Are the four emperors. Shanks.
Mm-hmm.
Buggy's one, right?
Buggy.
Buggy.
Blackbeard.
Mm-hmm.
And I...
A certain somebody. Who could the... Who could the fourth one be?
<laughs> I wonder who could it be. I guess we'll find out together.
Who is stronger, Sanji or Zoro? Let's not.
Oh.
Let's not. We'll be here all day.
Ooh.
All I'll say is I don't need any external weapons.
Look at the bounty. Look at the bounty.
Oh, okay.